เต้ยนะผมมาจากช่อง Kanom นะผมพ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 ม อ่ะ สำหรับคนที่ขึ้นเซียนหนึ่งมาแล้วไม่รู้จะฟาร์มจุดไหน อันนี้ผมลองมา test แล้วสำหรับสายฟรีไม่กดยานะครับผม เลเวลตี้ฮันกวางของผมก็คือ110เป๊ะๆเลยนะผมอ่ะ1 2 3 4 5 6 7อ่ะ7 8 8ตัวนะครับผมก็คือ110 8ตัว110เพิ่งขึ้นมานะครับใช้เป็นของบวก7นะครับที่แบบว่าแจกจากฟรีจากกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับส่วนอาวุธยังเป็นของเช่าหวนคืนนะครับ อาวุธบวก7อยู่ในตัวตรงนี้นะครับหวนคืนมันบวกแรงกว่านิดนึงนะครับผมก็เลยใช้แบบเป็นของหวนคืนนะครับ มาลอง test แล้วตรงนี้จุดฟาร์มนะครับมอน3ตัวในถ้ำยืนสบายนะถือว่าสบายนะแต่ว่าผมโกงนิดนึงนะตรงที่ผมใส่เป็นยาฟรี ผมโกงนิดนึงนะครับแต่ว่าโดนตบ ประมาณ 1,000 ถือว่าโอเคนะ คี 1,400นะครับเนี่ยโดนตบ800นะครับ คีอยู่ 1,400โดนตบ800แต่ว่าเลือดเรา 3,600 ก็ยืนไหวเหลือๆนะครับใช้ยาปกติก็ได้นะครับสำหรับใครที่ จะมาฟาร์มนะครับแต่จุดตรงนี้เนี่ยผมมีลองด้วยนะเดี๋ยวเรารอดูว่าถ้าลองมันเกิดเนี่ยมันจะ combo แบบว่ามอนตายมอนเกิดอะไรแบบนี้เท่ากันไหมนะครับแต่ว่า ต้องรอดูจังหวะ บอสเกิดอีกทีหนึ่งว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่านะครับสำหรับจุดตรงนี้นะเดี๋ยวเรารอดูมันฟาร์มไปสักพักนะครับรอมอนลองเกิดนะครับผม ไม่แน่ใจว่าลองกี่นาทีเกิดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมดาบ117พรเซน2ผมก็เน้นฟาร์มถ้ำแล้วครับ damage อัพคาร์ด damage อาวุธเพียงพอที่จะไม่ต้องกดยาแล้วเร่งเลยแต่ว่านี่ผม110นี่ไงไม่กดยาเลยมาฟาร์มถ้ำได้เลยนะครับฟาร์มถ้ำอ่ะสามารถฟาร์มยาวๆได้จนถึงเซียน3ได้เลยนะครับทุกตัวใส่เป็นของบวก7แจกฟรีนะครับผมนี่ ให้ดูเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนทำของเองเลยนะครับถ้าแนะนำนะครับ ก็จะแนะนำให้ไปทำตอนเซียน3นะครับเซียน3เนี่ย ต้องดูก่อนนะว่าไปส่องตี้คนอื่นก่อนก็ได้นะว่าอาวุธ ชุดเนี่ยเซียน3คนใส่บวก6ถึงบวก8แล้วนะแล้วก็มาดูกันนะว่ากันเยอะกว่าไหมนะครับผม นี่อันนี้ส่วนพินอันนี้ผม ลืมแลกของบวก7นะครับคือโคตรโง่เลยนะไปเปลี่ยนคลาสเซียน1แล้วมันกลับมาแลกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวตัวนี้จะต้องไปทำของนะครับผม แล้วก็ตัวหมอใส่เป็นบวก7นะครับ แล้วก็ไม้เวล2นะ เวล110เป๊ะๆเลยนะครับมายืนฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวรอลองมันเกิดนะ มันจะเกิดกี่นาทีไม่แน่ใจนะครับส่วน skill อะไรพวกนี้ก็ พยายามอัพให้มันเป็นคลาสล่าสุดนะครับแต่ว่าที่ผมยังไม่อัพของเซียนนะครับสำหรับชิฮันกวางนะเพราะว่า อัพ1/1มันได้600เห็นบ้าน damage มัน600นะครับแล้วก็มันเสีย 500M นะครับซึ่งเยอะมากนะครับ แต่ตรงเนี้ย skill ของอัพไปจนถึง112อ่ะ damage มัน680นะครับผมซึ่งมันหมู่5ตัวเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนเฮ้ยลองเกิดแล้วแล้วแต่เพื่อนเลือกเลยนะครับสำหรับ skill นะอ่ะลองเกิดแล้วรอดูว่าจะมีตัวไหนแตกหรือเปล่าแล้วก็มอนเกิด2ตัวด้วยนะประเด็นอ่ะ อ่ะโดนคีไป ถ้ามันโดนไม่ได้โดนตีตัวเดียวกันอ่ะยังไงมันก็ยืนไหวนะสำหรับมอนลองนะครับผม อ่ะรอดูจะไหวไหมโอ้โหคี2,000 2,000นี่ถือว่าเยอะนะเพราะเลือดเรา 3,600 เอ้ย 3,800 มีมอนเกิดครบ3ตัวแล้วชิบหายจะรอดไหมวะ test ก่อนเฮ้ยมอนตายไปแล้วตัวหนึ่งอะเหลือมอน2มีโอกาสที่จะแตกได้นะจุดรองอะ นอกจากว่าเราจะคั่งนะครับผม โอเค โดนตบ 1,700 โอเคมอนตายหมดเหลือรองกับมอนตัวเดียว มีเกิดมา ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะผมก็ถือว่าถูไถได้ <laughs> ย้ำนะว่าพอถูไถได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมใช้ยาฟรีนะครับมันปั๊ม ทีเดียวเต็มนะครับผมเนี่ยมันปั๊มทีเดียวเต็มมันก็เลยจะแอบโกงหน่อยนึงถ้าเพื่อนใช้ยาแบบว่ายาแบบเนี้ยยา600อะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีแตกได้ถ้าฟาร์มจุดรองนะครับ ก็จะแนะนำไปว่าถ้า เป็นตี้110เพิ่งขึ้นมานะครับผมอยากมาฟาร์มในถ้ำก็ฟาร์มได้แต่อาจจะเว้นจุดมีรองนะครับก็เป็นฟาร์มมอนปกติทั่วไป3ตัวแบบไม่มีรองก็ ยืนสบายนะครับอันนี้ test ละ คือ test ให้ดูแล้วนะครับผม ตีธรรมดาครับดาบออฟปา2เฮ้ยจริงปะเนี่ยคุณเต้ยสายซับ ปะมันมี damage ไหมอ่ะมันซอยไวไหม ไม่เคยเห็นแล้ว ดาบตีธรรมดาสายปานเวล2หาหู2ใส่ให้หมอด้วยครับจะได้เก๊กรุนแรงอ๋อโอเคครับผม เดี๋ยวดอง M ก่อนนะเพราะว่า แอบขายไปหลายพัน M แล้วนะขายไปประมาณ น่าจะ 4-5,000 M แล้วนะครับผม เท่าที่เซิร์ฟเวอร์เปิดมานะ แล้วก็อ่ะ EXP ที่ได้ต่อตี้นะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า buff ตี้คูณกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วมีหมูคูณ3อยู่นะครับหมูคูณ3นี้คูณ EXP คูณของคูณเงินนะครับแล้วก็ค่าพิชิตที่ได้เนี่ยประมาณ250บวกลบนะครับแล้วก็ ค่าประสบการณ์ได้ที่ 220,000 บวกลบแบบไม่กดยานะครับแบบไม่กดยานะไม่มีกดยานะครับ แล้วก็เงินที่ได้เนี่ย 8,000 บวกลบนะครับ ก็เป็นเงินคูณ3อยู่นะปกติในถ้ำเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 นะแต่ว่าอันนี้ได้ประมาณ 8,000 บวกลบนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับสายฟรีมาฟาร์มเงิน M นะถ้าใครจะต่อยอด <coughs> ไปใส่คุมค่าเงินก็ได้นะครับไปฟาร์มมอนไม่มีรองก็เหมือนฟาร์ม M วันคูณ3ตลอดเลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะมาฟาร์มจุดที่ไม่มีรองนะครับสำหรับขึ้นเซียน1ใหม่ๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการฟาร์มถ้ำเพราะว่าจุดแมวไม่ว่างเลยนะครับผม จุดแมวเป็นอะไรที่ไม่แทบไม่ว่างเลยนะไปวิ่งมาเมื่อกี้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ได้อยู่ครับ damage เทียบ <coughs> อาวุธ เกือบ600ปาน2เปิดฟ้ากำเนิดด้วยแรงครับแต่ต้องทำทลายโอ้โหทำทลายทั้งตี้เลยเหรอ อ๋อติดตัวสัก 2-3 ตัวจะดีอ๋อ หูทำทลายตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาทลายเท่าไหร่นะแต่ถ้าดาบเซียน3โหดเลยครับอาวุธโจมตี800บวกคาร์ด อัพคาร์ดอีกประหยัดมากถึกกว่านินแถมเก็บเวลช่วงแรกง่ายกว่านินนินหูนินอย่าหาทำเลยนะผมบอกเลยใครงบน้อยอะ <laughs> อย่าหาเล่นนินเลยนะครับผม อ่ะ skill ที่ใช้นะครับผมยังใช้เป็นของ108 damage อยู่ที่640เป็น skill ของปกตินะครับยังไม่ใช่เปิดของเซียนนะครับผม สำหรับตี้ฮันกวางนะใครจะมาตามก็ตามได้แนะนำอาจจะไม่ต้องฟาร์มจุดรองนะครับ ส่วน skill อะไรพวกนี้ก็พยายามอัพให้มันเป็นปัจจุบันนะครับ อัพปลาให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่แตกนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็อัพขึ้นไปอีก จะได้ damage แรงขึ้นอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแนะนำนะครับ สำหรับใครที่ เข้ามาฟาร์ม ในช่วงอัพ110ใหม่ๆนะฟาร์มถ้ำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆมา test ให้แล้วแต่เสียดายผมไม่ได้ test แมวนะครับ โอเค สบายยืนสบายเลยเมื่อกี้ลองก็ยืนสบายเพราะว่าแอบโกงใช้ยาฟรีอยู่นะครับ <coughs> skill เซียน1ควรอัพ ตันเลยไหมหรือรอเปิดเซียน2ถ้าส่วนตัวผม ไม่อยากให้อัพคาร์ดเซียน1ไม่อยากให้เปิดเลยอ่ะเพราะว่าค่าเปิดมัน 500M ใช่ไหมซึ่งเซียน1ไปเซียน2อ่ะมันไม่กี่วันเองนะครับถึงเราอัพตันไปเราจะไปเปิดเซียน2อยู่ดีถ้าเราคิดจะเปิดเซียน2อยู่แล้วผมแนะนำไม่ให้เปิดเซียน1นะอาจจะใช้ของถ้าเป็นอาชีพปกติก็ใช้108ไปถ้าเป็นฮันกวางดีหน่อยตรงที่ skill เนี้ยมันอัพได้จนถึง112เลยเพราะฉะนั้นไปอัพอีกทีตอนคลาสเซียน2เซียน3ได้เลยนะ damage มันก็ไล่เลี่ยกันอยู่นะเนี่ย เพราะว่าของเซียน2เนี่ยมัน800ใช่ปะอันนี้มัน680ก็พอถูไถไปได้นะครับผมฟาร์มเป็นตี้มันตีแป๊บเดียวตายอยู่แล้วนะ นิน80ถ้าเก็บเวลไม่ทันยาหมดนี่ลำบากแทนนะครับยิ่ง100ไปแล้ว10ลำบากลำบากตั้งแต่1ถึงเซียน1อ่ะเซียน1ก็ลำบากเซียน1เซียน2ก็ลำบาก นินจาจะสบายที่สุดคือเซียน3ครับ ใครจะหาปั้นนินจานี่คือหนังโห หนังชีวิตเลย เติมเงินแล้วเงินไม่เข้าทำไงดีครับ ถ้าเงินไม่เข้าแนะนำให้ทัก ทีมงานที่หน้าเว็บได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าแบบมันบั๊กที่ระบบทีมงานจะแก้ให้นะครับ พอ110มาฟาร์มถ้ำก็ไม่ไหว ตีไม่เข้า <laughs> หมายถึงนินเหรอหมายถึงอาชีพนินใช่ไหม พิชิตผมแบ่งให้ผมมี15เฮ้ยมาแบ่งพิชิตหน่อยครับบลูทูธพิชิตมาให้ผมหน่อย <laughs> ได้ปะบลูทูธได้ปะ <laughs> โหบลูทูธสมัยไหนเนี่ย โอเคเทแล้วยืนสบายอาจจะยืนให้ยาหมดไหม เพราะว่าเป้าหมายคือเรามาฟาร์มเงิน M ถูกไหม ถ้า ประสบการณ์ค่าพิชิตเนี่ยก็เป็นผลพลอยได้ไปนะครับหลักๆคือมาฟาร์มเงิน M นะ เนี่ยตี สบายอยู่แล้วก็ใครที่ประหยัด ยาฟรีในช่วง ต้นเกมได้ดีเนี่ยเอามาใช้ตอน110ใหม่ๆฟาร์มถ้ำอ่ะถ้าอยากฟาร์มลองให้ใช้ยาฟรีนะครับผมที่แบบมีแจกอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่อยากฟาร์มลองให้ใช้ยาปกติแล้วก็ไปฟาร์มตัวไม่มีรองก็ได้นะครับก็ยืนสบายนะเนี่ยไม่มียาอะไรเลยนะครับผมเป็นตัวแบบว่า มีแค่เก๊ก3อันด้วยนะเก๊กยังไม่ครบ5เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าใครสายเติมนี่ ป้องกัน200 XL Mall ช่วยคุณได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับสายฟรี110ฟาร์มที่ไหนดีนะครับผม